คุณผู้ชมคะ Midnight Lively ค่ำคืนนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะมาสัมผัสรูปโฉมใหม่ค่ะของเจ้า Fortuner นะคะ TRD Sportivo แต่ว่ารูปโฉมใหม่นะคะ จะงดงามแล้วก็มีฟังก์ชันแล้วก็มีอะไร เดี๋ยวติดตามได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ปูนขอไปดูก่อนสักนิดนึงค่ะ อุ๊ย อุ๊ยเจอสาวปุ๊กลุกแดงเหมือนกันแต่เขาสวยกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเปิดตัว
ใช่แล้วค่ะ
ไลฟ์สไตล์ของตัวเองบ้าง เป็นแบบลุยๆไหม
ต้องบอกว่าเป็นคนที่เจอคนเยอะค่ะ เจอคนเยอะแล้วก็ ทำงานเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่พิถีพิถันในการเลือก รถก็เหมือนกันค่ะ
เราไปเดินดูข้างหน้ารถกันดีกว่าค่ะ ถ้าหากว่าเราจะเพิ่มฟังก์ชันรถได้ในสไตล์ของเรา เราจะทำยังไง
เลือกฟังก์ชันรถใช่ไหมคะ
เพิ่มอะไรความฟรุ้งฟริ้งหรือความเท่สปอร์ต
จริงๆชอบในส่วนของหลังคา ที่ปกติอะตัวรถกับหลังคาก็จะเป็นสีเดียวกันค่ะ แต่ว่าอย่างรถรุ่นเนี้ยหลังคาจะเป็นสีดำซึ่งหนูรู้สึกว่ามันดูหรูหราขึ้นอ่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะเพิ่มได้จะเพิ่มอะไร
เพิ่มเนี่ยแหละสีหลังคา
สีหลังคา
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสาวปุ๊กลุกก็มีไลฟ์สไตล์ที่เท่ๆเหมือนกันนะคะในอีกมุมหนึ่งอยากเอาใส่แหวนมาหรือเปล่า
ใส่ไว้
ไม่มีไม่มีไม่มีแหวนไปค่ะไปค่ะ หลังจากที่เรานะคะไปพูดคุยกับสาวปุ๊กลุกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเราต้องมาดูนะคะว่าความแตกต่างที่ฉันเกริ่นไปตอนต้นเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูบ้างว่า Fortuner รุ่นนี้นะคะเขามีความแตกต่างอะไรบ้างจากรุ่นเดิมมาเลยค่ะ อย่างที่เห็นได้ชัดนะคะคุณผู้ชมล้อค่ะล้อนี่ดูเลยนะคะว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ซึ่งเจ้าตัวล้ออลลอยนะคะ TRD 20 นิ้วเนี่ยเป็นดีไซน์ใหม่ค่ะเป็นเอกลักษณ์ความสปอร์ตเหนือชั้นและนอกจากนี้นะคะกระจังหน้าแบบพรมดำค่ะก็ดูงดงามสวยสดมากเลยจะไปยืนข้างๆน้องพิตตี้ <laughs> นี่คือกระจังหน้าค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมดูแบบเท่ๆไหมแต่นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีอะไรใหม่ๆอีกมากมายคุณผู้ชมพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยค่ะ สัญลักษณ์รุ่น TRD มอบตัวตนสปอร์ตแบบเหนือชั้นคราฟเพจพร้อมกับไฟเรืองแสง ท่อไอเสียสแตนเลส TRD Design Sport กับกันชนท้ายใหม่ค่ะ พร้อมกับแถบโครเมียม ประตูท้ายรมดำ ประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า หลังคาแบบ Sport Black Top ด้วยหลังคาที่เคลือบฟิล์มดำสุดโฉบเฉี่ยว แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดพูดถึงความเท่ เราต้องไปพูดคุยกับผู้ชายกันบ้างค่ะ เอ๊ะนั่นพี่อัดนี่ เราก็อยู่กับหนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อก็คู่กับรถยนต์ใช่ไหมคะพี่
แน่นอนอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะรถที่ทะมัดทะแมนแล้วก็ดูคล่องแคล่วอย่างที่เห็นอยู่นะครับ
ถ้าพี่สามารถแบบว่า create การตกแต่งรถได้ พี่จะทำอะไรในความคิดของพี่เอง
ถ้าตกแต่งในเรื่องของแบบแฟชั่นคงแบบอยากให้รถมันออกมาดูพังๆหน่อย พังๆแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบติดน้ำ <laughs> จริงๆจริงๆเหมือนในนี้ใน Mad Max ออสการ์มาก็คือรถมันจะดูแบบมันจะดูพังๆหน่อย ลุยๆ
ลุยๆบ่อยๆ
ใช่
นอกจากแบบพังๆแล้วพี่จะเพิ่มฟังก์ชันอะไรบ้าง
แต่ว่าถ้าเอาเป็นเรื่องของฟังก์ชัน เรื่องของความ practical ก็คือคงไม่ได้มาตกแต่งโดยการใช้หนามหรอก แต่ว่า อย่างที่เห็นอยู่ก็ค่อนข้าง happy กับ TRD Sportivo เพราะว่าคือทุกอย่างมันตกแต่งมาสมบูรณ์แบบจริง ๆ คือรู้สึกว่าไม่ต้องเพิ่มอะไรเลย
ไม่ต้องเพิ่มอะไรเลย เรามาดูข้างๆดีไหมคะพี่ สักนิดนึงดูนิดนึงนิดนึงนิดนึงดูนิดนึงแหมคุณผู้ชมค่ะที่เราได้เห็นรอบๆนี้ดิฉันก็อดใจไม่ไหวแล้วนะคะ งั้นพี่ขาช่วยส่งหนูขึ้นไปบนรถดีกว่า
จริงเหรอ
จริง
โอเค
กลับบ้านด้วยรถคันนี้
Good night ครับ บ๊าย บาย
bye bye สำหรับ Midnight Lively คืนนี้นะคะคุณผู้ชมขาดิฉันมีพี่อาร์ตไปส่งที่บ้านนะคะสำหรับรถพังๆแบบนี้ Have a good dream ฝันดีค่ะ ส่งหนูอย่างเดียวเนาะโอเคหนูไปแล้วนะ ไปแล้วนะ bye